อ่ะเอาง้างออกล้อออกเดี๋ยวค่อยฝัง โอ้เอ็นดูมันนะ
อากาศมันเย็นนะผมได้เอาผ้าผม
เดี๋ยวให้หาวิธีซื้อมาเลี้ยงใหม่ซื้อใหม่เลี้ยงใหม่ได้ความรู้ แต่เอ็นดูมันอ่ะตายหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยเอาซื้อมาเป็นเกือบ500กว่านะชุดนี้ ทำไมเนาะ ค่อยๆปืดระวังมือระวังมือ มือจะบาดแผลง้างออกมา ไป เอาออกมาไว้ฝังเดี๋ยวเอาคอบกมาฝัง เอาถือไหมถือเดี๋ยวเป็น เชื้อโรค เองต้องล้างมือด้วยนะ ถือไหมมาไว้ที่ต้นพี่ก่อน ไว้ที่ต้นนั่น ฝังตรงใต้ขุดเบ้าให้เลยเด้อ ขุดลงลึกหน่อยเด้อ ไปเอาขอบกที่บ้านไว้ฝากไว้ให้ละ ไป แล้วมาปิดเล้าเอาคืนเนี่ย มาปิดเล้าคืน หมาจะเข้าไป บ่ไหวหมานี่ ใส่ไม่ดีเนาะ สาหัก สา เอ็นดูยังมากัดไก่ตาย หน้าคอนบุบอ่ะหมาไม่ดีนิสัยไม่ดีเอาล้อทับไปยังเก่า เอาสาเอาอาหารไว้เอามาให้มันเนี่ยข้าวสารกับผักสดนี่ อ่ะทับเมื่อเอียงหน่อยเอียงหน่อย เนี่ยเอียงหน่อย ไปเอาขอบกป้าบันไป นะเอาไปทำงานจบขวายมาเดี๋ยว
กี่โมงเอาผมนะ
ขวายแล้วนี่เดี๋ยวเอาไปทำงานแล้ว โอ้เห็ดอย่างชานี่ เฮ้ยเห็ดอะไรนี่ออกนี่
เฮ็ดโม่ครับ
เห็ดกินได้ไหมนี่โอ้เห็ดนั่นนี่เห็ดปวกนี่ช้า
มันมีพวกอะไรเนี่ยครับมันตกได้ครับมันเสียครับผมโอ้โหเลยครับมันหอได้เลยครับ
เห็ดปวกเห็ดปวกเอาไว้เดี๋ยวมาเก็บ เห็ดปวกแล้วนี่เห็ดปวกน้อยแล้วนี่เพิ่นกินกันนั่นนี่ โอ้เดี๋ยวพูดแมลงเด้อมาเก็บเด้อ เด้อช้าเด้อเดี๋ยวบอกอาจิตมาเก็บเอาเด้อ เห็ดปวกเนาะ โอ้เห็ดปวกน้อยนะนี่
ครับผมโอ้ครับ
เด้อ เดี๋ยวดูอิฟไว้เด้อ
ครับ
เดี๋ยวให้อาจิตมาเก็บแกงก็ไปแบ่งกันกินเนาะ ไม่ใช่เห็ดพี่น้องหลายนะเว้ย <laughs> ใช่เห็ดพี่น้องหลายนะเดี๋ยวต้องดูดีๆก่อนเนาะถามคนเฒ่าคนแก่ก่อน แต่เอาว่ามันใช่นะเห็ดปวกน้อยนั่นเนาะ แม่นแล้วแม่นแล้วเห็ดปวกนั่นแหละ เดี๋ยวให้อาจิตมาเก็บมาเลยเนาะนี่มันขึ้นนี่เนาะ โอ้เดี๋ยว มาไปเอาขบกขวายแล้ว เนี่ยโอ้นี่งามเลยเห็นไหม พนังเขาทำไว้นี่ เอาต้นนี้มาซับไว้นี่ ต้นหญ้าแพรก หญ้าอันนี้ก็ ซับให้มันใหญ่ขึ้นนี่ รากมันจะได้อย่างยึดผนังไว้เนาะ ไปเตี้ยว ไปด้วยกัน ยังไม่ใส่แมสแต่ข้าใส่ไม่เป็นไร น่าจะเอามาเลยอ่ะเป็นหยัง โอ้นี่ดอกหงอนไก่สวยงามครับ เป็นหงอนไก่เลยนะนี่ สวยสวย